ในปีที่สามของการเรียนมหาวิทยาลัยของผมชีวิตเต็มไปด้วยการเรียนและกิจกรรมต่างๆ แต่การค้นพบข่าวสารและเรื่องราวใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีสีสันวันหนึ่งข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงทำให้เราทุกคนตกตะลึงมันคือข่าวการฆาตกรรมที่เกิดจากคนที่หลอนยาเสพติดจนกลายเป็นภาพหลอนที่ทำให้เกิดความโกลาหล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัว คนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าครอบครัวของตนเองที่บ้านพักของงอเขาเอง โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความบ้าคลั่งและภาพหลอนที่เกิดจากยาเสพติดบ้านหลังนี้มีสมาชิกทั้งหมดสามคนรวมถึงคนร้าย ซึ่งมีลูกและภรรยาของเขาอยู่ร่วมกันด้วยทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนกระทั่งข่าวนี้เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและผู้คนทั่วไป แอน บีม และผม พวกเราทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยเด็กเราเคยผ่านช่วงเวลาที่ดีและร้ายด้วยกันแต่การเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวนี้ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเรา ข่าวการฆาตกรรมดังกล่าวทำให้เราสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่เราเคยได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับความน่าสยดสยองในอดีต เราตัดสินใจที่จะไปสำรวจที่เกิดเหตุ ด้วยความอยากรู้และท้าทายแต่การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราทราบดีว่ามันอาจเป็นเรื่องอันตราย ในวันเสาร์หนึ่ง หลังจากที่ข่าวนี้โด่งดังขึ้น เราสามคนตัดสินใจออกเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ เราเตรียมตัวให้พร้อมด้วยกล้องถ่ายรูป โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการสำรวจ เมื่อเรามาถึงที่บ้านหลังนั้นสิ่งแรกที่เรารู้สึกคือความเงียบ และความมืดที่ปกคลุมบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบแต่ความรู้สึกที่เราได้รับกลับไม่ใช่ความสงบเลยเราได้ยินเสียงลมพัดและเสียงใบไม้กรอบแกรบแต่ความเงียบที่มีอยู่รอบตัวเราทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แอนและบีมต่างก็รู้สึกเหมือนกันเราตัดสินใจที่จะเข้าไปในบ้านเพื่อสำรวจแต่เรายังคงรักษาความระมัดระวังตลอดเวลาบ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานดูเหมือนว่าหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมเจ้าของบ้านไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตที่นี่อีกเลย เราเริ่มเดินไปตามทางเดินในบ้านทันทีที่เราเข้าไปในบ้านความรู้สึกของความเย็นเยือกทำให้เรารู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนกำลังมองเราจากที่ไหนสักแห่ง ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับอะไรที่แปลกประหลาดแอนพูดเสียงเบาเขาเคยเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนจะไม่มั่นใจ บีมเดินไปข้างหน้าและเริ่มสำรวจห้องต่างๆโดยใช้ไฟฉายและกล้องถ่ายรูปเราทุกคนต่างรู้สึกถึงบรรยากาศที่อึมครึมในบ้านเมื่อเราเข้าไปในห้องนอนที่เป็นสถานที่เกิดเหตุที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นความรู้สึกของความผิดปกติยิ่งเพิ่มขึ้น นี่มันเป็นห้องนอนของครอบครัวบีมพูดขณะเขาสำรวจภายในห้อง เราทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราสำรวจไปเรื่อยๆก็พบกับสิ่งที่ทำให้เราตกใจภาพวาดบนผนังที่แสดงถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานภาพวาดเหล่านี้เหมือนกับสะท้อนความรู้สึกของคนที่เคยอยู่ที่นี่ เราเริ่มรู้สึกว่ามีสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้บางครั้งเรารู้สึกถึงเสียงที่ไม่ได้ยินชัดเจน จากที่ไหนสักแห่งและบางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนกับมีคนเดินผ่านไปมา เราควรกลับไปที่รถก่อนที่มันจะมืดแอนเสนอด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจ ก่อนที่เราจะตัดสินใจออกจากบ้านบีมได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหันไปมองสิ่งที่เขาเห็นคือเงามืดที่เคลื่อนไหวไปตามกำแพงแต่เมื่อเขาพยายามหันไปมองชัดเจนมันก็หายไป เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้บีมพูดเสียงกระวนกระวาย เรารีบออกจากบ้านและกลับไปที่รถทุกคนต่างรู้สึกถึงความกังวลและความกลัวที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเรามาถึงที่รถแอนพูดว่าเขารู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ตลอดทั้งการสำรวจ เราอาจจะไม่ได้เห็นบางอย่าง แต่เรารู้สึกได้ถึงความสยองที่ยังคงอยู่แอนพูด เราตัดสินใจกลับบ้านในตอนนั้นโดยที่ไม่มีใครพูดอะไรมากไปกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าการสำรวจที่บ้านหลังนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการทำอีก ในคืนวันนั้นเองขณะที่เราพยายามนอนหลับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นกลับมาหลอกหลอนเราความเงียบและความมืดที่อยู่รอบตัวเรากลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถหลับได้ คืนหลังจากการสำรวจบ้านหลังนั้นผ่านไปความรู้สึกของความหวาดกลัวยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของพวกเราโดยเฉพาะเมื่อเราแต่ละคนเริ่มประสบกับประสบการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในเช้าวันถัดมาขณะที่ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมากบีม และแอนต่างก็มีสีหน้าไม่ดีบีมเป็นคนแรกที่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนผมฝันเห็นภาพหลอนที่บ้านหลังนั้นบีมกล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือมันเหมือนกับว่ามีคนยืนอยู่ที่มุมห้องและมองมาที่ผม แอนพยักหน้าผมก็ฝันเหมือนกัน มันเป็นฝันที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับการเดินผ่านทางเดินในบ้านแล้วก็มีเสียงที่ทำให้ผมรู้สึกกลัว เราทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านและความรู้สึกของเราหลังจากนั้นการสำรวจเมื่อคืนทำให้เรารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกค้นพบแต่ตอนนี้มันกลับติดตามเราอย่างไม่หยุดยั้ง ตลอดทั้งวันความรู้สึกของความวิตกกังวลยังคงอยู่ในใจของเราทั้งสามขณะที่เราพยายามทำ กิจกรรมประจำวันเรากลับพบว่า เราหลีกเลี่ยงการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นและบรรยากาศของมหาวิทยาลัยก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่เคยมีมาก่อน เย็นวันนั้นแอนได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของเขาที่ทำงานในพื้นที่ใกล้เคียงบทสนทนานั้น ทำให้เขารู้ว่ามีคนที่ทำงานในหน่วยงานท้องถิ่นได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นและเรื่องราวที่น่าสยดสยองที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น เราควรกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งแอนเสนอด้วยความมุ่งมั่นในน้ำเสียงบางทีเราน่าจะพบคำตอบหรือความช่วยเหลือจากคนที่รู้เรื่องนี้มากกว่า แม้ว่าบีมและผมจะรู้สึกไม่สบายใจแต่เราก็เห็นด้วยกับแอนและตกลงที่จะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งในวันถัดไปการตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่เราทุกคนรู้ว่าความสงสัยที่ยังคงอยู่ในใจของเราต้องการคำตอบ ในวันถัดไปเราเตรียมตัวให้พร้อมและในช่วงเย็นเรากลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เรามีการเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นกล้องวิดีโอและไฟฉายที่มีความสว่างสูง เมื่อเรามาถึงบ้านความรู้สึกของความเย็นเยือกและความเงียบสงัดยังคงอยู่รอบตัวเรา เราเดินเข้าไปในบ้าน โดยใช้ความระมัดระวังและเริ่มสำรวจในที่ที่เราไม่เคยไปก่อน คราวนี้เราได้พบกับสิ่งที่แปลกประหลาดมากขึ้นในห้องครัวที่มืดสนิทเราพบกับข้าวของที่ดูเหมือนจะยังอยู่ในสภาพเดิม หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรม จานชามที่ยังวางอยู่บนโต๊ะอาหารและเครื่องครัวที่ถูกทิ้งอยู่ตามมุมต่าง ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่ที่นี่ บีมพูดขณะส่องไฟฉายไปที่เครื่องครัว ทันใดนั้นเราได้ยินเสียงดังมาจากชั้นบนของบ้านเสียงดังคล้ายกับการลากสิ่งของหรือเท้า เดินบนพื้นไม้เราทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจก่อนที่เราจะตัดสินใจขึ้นไปสำรวจชั้นบน เมื่อเราขึ้นไปถึงชั้นสองเราได้พบกับห้องนอนที่เหมือนจะยังคงมีร่องรอยของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร่องรอยของการต่อสู้ และความยุ่งเหยิงที่สะท้อนถึงความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นที่นี่ ในขณะที่เรากำลังสำรวจอยู่ในห้องนอนนั้น เราได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่มาจากมุมห้องมันเหมือนกับเสียงของคนร้องขอความช่วยเหลือหรือโหยหวนเราพยายามหาต้นตอของเสียงนั้นแต่กลับไม่พบอะไรที่เห็นได้ชัดเจน เราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไป แอนพูดด้วยความกังวลในน้ำเสียง มันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในบ้านหลังนี้ เราตัดสินใจที่จะออกจากบ้านและกลับไปที่รถแต่ก่อนที่เราจะออกไปแอนบีม และผมได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เราหยุดชะงัก เสียงของการเปิดประตูที่ดังขึ้นอย่างชัดเจน เราไม่ได้เปิดประตูเอง บีมพูดเสียงสั่น เสียงประตูที่เปิดและปิดอย่างรวดเร็ว ทำให้เราไม่มั่นใจอีกต่อไปเรารีบออกจากบ้าน และกลับไปที่รถ โดยเร็วขณะที่เราออกจากที่นั่นความรู้สึกของความกลัวยังคงติดตามเราอยู่ คืนวันนั้นเราพยายามนอนหลับแต่ไม่สามารถหลับได้ความรู้สึกของความหวาดกลัวยังคงอยู่ในใจของเราทั้งสาม และเรารู้ว่าการสำรวจในบ้านหลังนั้นยังไม่สิ้นสุด หลังจากที่เรากลับมาจากบ้านหลังนั้นความรู้สึกของความหวาดกลัวยังคงติดตาม เราอยู่ตลอดทั้งคืนในตอนกลางคืน ขณะที่เรานอนอยู่ในห้องพักของมหาวิทยาลัยเราต่างก็พบว่าตัวเองไม่สามารถหลับได้ดีความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เฝ้าดูเราจากความมืดของห้องทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ บีมเริ่มพูดคุยในยามค่ำคืน รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนคอยตามเราอยู่ เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ แอนพยักหน้า ใช่ผมรู้สึกได้เหมือนกัน บางทีเราอาจจะต้องหาวิธีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เราเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น และพยายามที่จะหาคำอธิบายสำหรับเสียง และภาพที่เราได้เห็นบีมแนะนำให้เราติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านเหนือธรรมชาติ หรือผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ในวันถัดมาเราได้ติดต่อกับคุณป้าอารีผู้ที่เคยช่วยเหลือในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับบ้านที่มีปัญหาทางวิญญาณคุณป้าอารีเป็นที่รู้จักในหมู่คนที่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับและเธอได้ตกลงที่จะมาที่บ้านหลังนั้นเพื่อทำการตรวจสอบ และให้คำแนะนำ ตอนนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมคุณป้าอารีบอกกับเราและอย่าลืมว่าต้องมีความกล้าหาญเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เห็น เมื่อถึงเวลาเย็นอีกครั้งเราเดินทางกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งพร้อมกับคุณป้าอารีซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ เมื่อเรามาถึงบ้านหลังนั้นคุณป้าอารีเริ่มต้นด้วยการทำพิธีทำความสะอาดพื้นที่เธอใช้เครื่องมือเช่นธูปผงสะเดาะเคราะห์และน้ำมนต์เพื่อขจัดพลังงานลบและสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ บ้านหลังนี้มีพลังงานที่ไม่ดีคุณป้าอารีกล่าวขณะทำพิธี มันเหมือนกับว่ามีวิญญาณที่ไม่สงบและยังคงติดอยู่ที่นี่ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นคุณป้าอารีได้แจ้งให้เราทราบว่าอาจมีสิ่งลี้ลับที่ยังคงอยู่ในบ้านแต่การทำพิธีนี้จะช่วยให้เราได้รับความสงบมากขึ้น คุณจะต้องระมัดระวังเธอกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มีการเชื่อมโยงกับอดีตที่น่าสยดสยองและคุณอาจพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อเรากลับไปที่บ้านอีกครั้งหลังจากการทำพิธีเรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบรรยากาศของบ้านความรู้สึกของความหวาดกลัวดูเหมือนจะลดลงแต่ก็ยังคงมีความรู้สึกของความระมัดระวังที่แฝงอยู่ เราตัดสินใจที่จะเดินสำรวจบ้านอีกครั้งหลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นบีม และแอนรู้สึกถึงความสงบมากขึ้นขณะที่เราสำรวจไปเรื่อยๆเราพบว่าบรรยากาศของบ้านเริ่มเปลี่ยนไป ในห้องนอนที่เคยเป็นจุดศูนย์กลางของความทุกข์ทรมานเราได้พบกับสัญญาณของความสงบที่เริ่มปรากฏขึ้นสิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนกับการเฝ้าดูจากความมืดกลับกลายเป็นความสงบที่มากขึ้น เราอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยเพื่อให้บ้านนี้กลับสู่สภาพปกติคุณป้าอารีกล่าวแต่ตอนนี้คุณควรจะรู้สึกดีขึ้น เรากลับมาที่มหาวิทยาลัยด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลายขึ้น แต่การเผชิญหน้ากับความลึกลับและการค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นยังคงเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจของเรา หลังจากการทำพิธีของคุณป้าอารีบ้านหลังนั้นดูเหมือนจะสงบลงบ้างแต่มันยังคงมีบางสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถปล่อยใจให้สงบได้อย่างเต็มที่ เราตัดสินใจที่จะใช้เวลาคืนในบ้านเพื่อดูว่าความสงบที่เรารู้สึกได้หลังจากการทำพิธีนั้นจะอยู่กับเรานานแค่ไหน คืนหนึ่งที่เงียบสงบในบ้านหลังนั้นทุกอย่างดูเหมือน จะอยู่ในความสงบแต่ความสงบนี้กลับเป็นเพียงการหลอกลวงเมื่อเวลากลางคืนมาถึงความรู้สึกของความวิตกกังวลกลับมาอีกครั้ง บีมแอนและฉันต่างพยายามที่จะนอนหลับแต่สิ่งที่เราได้ยินกลับเป็นเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้เสียงฝีเท้าที่ดังมากับพื้นเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังเดินไปมาในบ้านนี่เป็นเสียงที่เคยทำให้เราเฝ้าระวังตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ รู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านแอนกล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือ ใช่ฉันก็ได้ยินบีมตอบมันอาจจะเป็นแค่เสียงของบ้านเก่า แต่ทำไมมันถึงไม่หยุดสักที เราตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจบ้านอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุของเสียง ที่ได้ยินแม้ว่าการสำรวจในคืนที่มืดมิดนั้นจะเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าต้องทำแต่ความกลัวในใจเรากลับทำให้การออกไปสำรวจเป็นเรื่องที่น่ากลัว เราเดินไปตามห้องต่างๆของบ้านอย่างระมัดระวังเสียงเดินที่เราฟังได้ไม่หยุดพอเราหยุดฟังก็มีเสียงก้าวเดินตามมาห่างๆเสียง ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองอยู่ตลอดเวลา มีอะไรหรือเปล่าฉันถามอย่างระมัดระวัง เราตรวจสอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้องที่เคยเป็นห้องนอนหลักที่เราตรวจสอบตอนที่ทำพิธีดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ทันใดนั้นเสียงของการเดินที่เราฟังได้ก็หยุดลงและความเงียบที่แปลกประหลาดก็เข้ามาแทนที่ ทำไมมันถึงเงียบจังบีมถาม เราควรจะกลับไปที่ห้องนอนแล้ว แอนเสนอ เมื่อเรากลับมาที่ห้องนอนความรู้สึกของความสงบกลับมาปกคลุมแต่ก็ไม่ได้นานเมื่อถึงเช้า เราตื่นขึ้นมาพบว่า เราไม่ได้นอนหลับอย่างดีเหมือนที่เราคาดหวัง ขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเช้าแอนดูเหมือนจะมีข่าวบางอย่าง ผมได้อ่านข่าวว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่บ้านหลังนั้น และมีคนที่เคยเห็นบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ จริงเหรอ ฉันถามด้วยความสนใจ ใช่มีข่าวว่าบางคนที่อยู่ใกล้บ้านหลังนั้นบอกว่าพวกเขาได้เห็นเงาประหลาดและได้ยินเสียงแปลกๆในคืนที่ฝนตก แอนตอบ ข่าวนี้ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอีกครั้งแม้จะมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์แต่ดูเหมือนว่าบ้านหลังนั้นยังคงมีบางสิ่งที่ยากจะอธิบายได้